งั้นหลายคนสงสัยและถามมานะครับ ว่าครูการร้องไห้ในขณะที่ฝึกหายใจ Breathwork ยาวๆเนี่ยมันผิดไหม มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับคำตอบ เพราะว่าการร้องไห้เนี่ยมีงานวิจัยเนาะที่ครูโชว์ให้ดูในตอนนี้ ว่าการที่น้ำตาร่างกายเรา shake trembling หรือว่าร้องไห้มันเป็นปฏิกิริยาตอบสนอง ไม่ใช่เพราะว่าคุณอ่อนแอ แต่เพราะว่าคุณต้องการเคลียร์พลังงานที่คุณแบกรับมาตั้งแต่วัยเด็ก แล้วมันต้องน้ำตาที่คุณกลืนน่ะมันออกมาช้าๆ แล้วมันจะกลายเป็นการที่รู้สึกเบา และระบบประสาทส่วนกลางของเราเนี่ยครับมันจะมี response เพื่อให้เรารู้สึกไว้ใจผู้ที่ hold space ในคลาสในการฝึกและการบำบัดจากข้างใน blockage ต่างๆ ทางด้านพลังงานชีวิตเนาะตั้งแต่วัยเด็ก entity ต่างๆ มันเหมือนการไล่พลังงานเก่าหรือไล่ผี ในทางวิทยาศาสตร์ก็คือการเขย่าเขย่าจักจี้ที่ปลายนิ้วชาและน้ำตาก็ปิติ จากน้ำตาแห่งความทุกข์ tears of sadness เนาะมันก็จะกลายเป็น become tears of joy ลองมาดูวิดีโอนี้นะครับ อันนี้คือนักเรียนผมที่เขาผ่านพลังงานที่อาจจะท้าทายมาก ๆ เลยเนาะในการฝึก PLB immersion ซึ่งประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงในบางคลาสที่ intense ครับ เราจะหายใจประมาณ เก้าสิบ นาทีเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากคนที่เคยมี panic attack และนอนไม่หลับเนาะ คนที่ hold space มานานให้กับเขาครับ ส่งพลังงานและเยียวยาผ่านหน้าจอและผ่านตัวจริง แล้วมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าจาก panic attack มันกลายเป็น love attack แบบนี้เนาะ มือก็อาจจะจั๊กจี้ที่ปลายนิ้ว energy power bank ก็จะ charge up แล้วมันจะรู้สึกปิติ น้ำหูน้ำตาของความทุกข์มันจะกลายเป็นน้ำหูน้ำตาแห่งความรักไร้เงื่อนไขของการได้กลับบ้าน เพราะว่าเราถูกรักมากๆ และเมื่อทุกคนได้รู้วิธีการเคลียร์พลังงานเก่าจากลำไส้จิตใต้สำนึกก้นกบถึงไขสันหลังที่สามในสามครับ เราจะได้รู้สึกว่าเราคือลูกรัก แล้วเราจะทำอะไรมันจะสำเร็จมากขึ้นและง่ายขึ้น เราจะไม่เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งพร้อมกันอีกต่อไป หายใจเข้าค้างไว้รับพลังงานนี้มา และหายใจออก I love you Welcome home ขอบคุณที่ดึงดูดมาเจอวิดีโอนี้ ตั้งแต่เล็กจนโต ขอบคุณที่ผ่านทุกอย่างทุกสัมมนามาเพื่อเจอกัน โอเคครับ ก็นี่คือ episode ที่ ห้า เนาะเรามาฝึก แล้วก็มาเรียนรู้ว่าทำไมการหายใจ PLB มันถึงได้ปลดล็อกแล้วมันเบา บางคนก็เคยบอกครูว่าเอ้ยครูเวลาปลดล็อกกับครูแล้ว มันดึงดูดเงิน โอกาสดีๆ ผู้ใหญ่ดีๆ connection ดีๆ มัน flow มากขึ้นหรือว่าขับถ่ายสะดวกขึ้นเนาะ เพราะบางคนเชื่อเคยเชื่อโดยเฉพาะโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะนักธุรกิจ ซี อี โอ ที่มา ลงทุน วี ไอ พี กับผม หรือว่าลงทุนคอร์สต่างๆกับผมเป็นคอร์สกลุ่มแบบออนไลน์แล้วแบบเจอตัว private retreat นะครับ เขาไม่กล้าปล่อยน้ำตา เพราะเขาเป็นผู้นำครอบครัวมานาน เขาเหมือนกับถูกยิงธนูผู้หญิงก็เหมือนกันเนาะ ซี อี โอ ผู้หญิง แล้วหัก หัวธนูออก แล้วก็เก็บไอ้สีที่เป็นเหล็กอะ แล้วก็ปิดแผล บอกว่าอืมไม่ให้ลูกเห็น ฉันคือคนที่เข้มแข็ง ต้อง man up แล้วก็ต้องสู้ต่อ แล้ววันนี้เราจะมาเข้าใจกัน ทำความเข้าใจเข้าไปในใจ ว่าทำไมเราถึงต้องปลดล็อกและกล้าที่จะให้น้ำตาแห่งความทุกข์กลายเป็นน้ำตาแห่งความปิติ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณหายใจลึก เนาะ hyperventilation ให้ทุกส่วน nadis ในภาษาสันสกฤต หรือว่าในภาษาวิทยาศาสตร์คือเส้นลมปราณเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดใหญ่เนาะได้รับ ออกซิเจนผ่านเม็ดเลือดต่างๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือลมปราณนะครับ อย่างที่เราเรียนรู้ใน episode แรกๆเนาะลองย้อนกลับไปดูใน playlist ข้างล่างได้นะครับในช่องครู ว่า ลมปราณที่เราหายใจอยู่ไม่ใช่แค่ออกซิเจน แต่มันเป็นพลังงานชีวิตที่มีค่ายิ่งกว่าเงินด้วยซ้ำผมเลยบอกว่าทุกลมหายใจ ให้เราจินตนาการว่าลมหายใจไม่ได้เข้าแบบตรงๆนะ แต่เข้าแบบ spiral ขึ้นมาที่ไซนัสใต้หน้าผากโหนกแก้ม และหายใจออกอร่อย เมตตาแผ่บารมีแผ่ และคุณจะหายใจอร่อยและละเอียดเหมือนมหาเศรษฐีผู้ตื่นรู้ และเบิกบานจากข้างใน และการลงทุนของคุณทุกบาททุกสตางค์คุณจะโอนด้วยความรักและวางใจ คุณจะเป็นมหาเศรษฐีที่กล้าลงทุน และคุณจะไม่ใช้คำว่าเสียเงินอีกต่อไปเนาะไม่ว่าจะกับป้าข้างถนน หรือว่าเด็กขายพวงมาลัยหรือจะให้ทิป หรือว่าการลงคอร์สลงทุนต่างๆ ทั้งแบบฟรีและแบบลงทุนที่แลกเปลี่ยนพลังงาน win-win ด้วยกัน สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณได้หายใจลึก เนาะและสิ่งนี้จะเป็นเหมือนกับการหายใจแบบ พี แอล บี ผ่านจมูกหรือผ่านปาก แต่แนะนำว่าผ่านจมูกจะดีสุดนะครับ การที่เราหายใจแบบลึก แบบยาวๆใน พี แอล บี หรือการหายใจแบบลึกและยาวละเอียดช้าๆยาวๆด้วยกระบังลม กลับไปดู episode แรกๆว่าทำยังไงอะครูหายใจเข้าท้องป่องและได้รับออกซิเจนในเต็มที่หายใจเข้าท้องป่องตัวสูงขึ้น ไขสันหลังสูงขึ้น บุคลิกก็ดีขึ้นไหล่ไม่ห่อคอไม่ย่น เนาะการหายใจแบบท้องป่องและท้องแฟบหายใจออกหายใจเข้าท้องป่องและหลังล่างแอ่นเล็กน้อย การหายใจเข้าท้องป่องท้องแฟบสิ่งนี้ครับเขาเรียกว่า diaphragmatic breathing มันจะช่วยให้ร่างกาย ระบบประสาทส่วนกลางหรือ ซี เอ็น เอส Central Nervous System ของเราเนี่ย ได้เข้าไป trigger ระบบประสาทที่เรียกว่า Parasym หรือชื่อเต็มคือ Parasympathetic เนาะตรงนี้ Parasympathetic Nervous System จะเริ่มทำงาน ระบบประสาทส่วนกลางเนี้ย อีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อที่พักผ่อนและฟื้นฟูนั่นเอง โหมดที่ปล่อยจอยและปล่อยพักและซ่อมแซมร่างกาย และให้ longevity หรือการมีอายุวรรณะสุขพลังจากข้างใน มั่งคั่งจากข้างใน และสิ่งที่ตรงข้ามคือ sympathetic ตรงข้ามกับ parasym คือ sympathetic คือสู้หรือหนี คือการเหยียบเบรกบ่อยๆเนาะหรือว่าเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งพร้อมกันเพราะตัดสินใจไม่ถูก มันจะค่อยๆเคลียร์ ละหายไป และคุณจะเหลือแต่การที่คุณได้ flow แล้วไม่เหยียบเบรกบ่อย นานๆที่คุณจะเหยียบเบรกแล้วคุณจะรู้ที่กลับเข้ามาที่ สีเขียวเหมือนที่คุณเคยแชร์ในรูปนี้ เนาะบางทีเราลงแดง อนุญาตให้ตัวเองโอบกอดความโกรธ anger ความเครียดความกลัวตาย รักอีโก้และให้ความรักเนี้ย ยอมรับหายใจเข้าไปที่ก้นกบ และกลับขึ้นมา และหายใจลงมาที่หัวใจ และกลับมาที่สีเขียวสี turquoise ตรงนี้ว่าวางใจ เราโอบกอดด้านสีแดงเนาะและ quantum jump ใน พี แอล บี piercing breath ขึ้นมา แล้วเจอกันบ่อยๆ I love you และช่วงเวลาเนี่ยครับที่เรารู้สึกว่า มันฟิน มันอาจจะจั๊กจี้ที่ปลายนิ้ว มันอาจจะรู้สึกสั่นเล็กน้อย เนาะเหมือนองค์ลงหรือพลังงานเปลี่ยน เราจะออกเตะพลังงานขึ้นเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนลองวางใจในการฝึกกับผมเนาะในคลาสแต่ก่อนที่คุณเคยผ่านมาหรือคนที่ไปคลาสเข้าคลาสต่างๆด้วยนะครับ ให้เราวางใจแล้วให้เราปล่อย flow แล้วเมื่อมัน flow ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คุณเคยเก็บและกลืนน้ำตากลืนน้ำลายที่มันเป็น lump หรือว่าเป็นก้อนที่คุณรู้สึกว่ามันมันไม่อยากปล่อยเพราะว่าเรามีพ่อแม่ต้องดูแลต้องมีมีลูกต้องดูแลไม่อยากร้องไห้ให้ลูกเห็น เปิดแผล เนาะแล้วก็ให้แสงสว่างของ พี แอล บี Piercing Love Piercing Light Breathwork เนี่ยได้เข้าไปดึง ลูกศรที่เป็นเหล็กออกมาและผ่าตัดพลังงาน และการผ่าตัดพลังงานเนี่ยครับในหลักวิทยาศาสตร์มันจะทำให้คุณร่างกายคุณอาจจะต้องตะโกน ต้องร้องไห้ ต้องหัวเราะ ต้องเคลียร์ ไม่ได้แฝงว่ามีความโกรธก็ทำเป็นไม่โกรธ เหมือนกับกลืนความโกรธกลืนความน้อยใจกลืนความอะไร รักทุกอย่างและให้แสงสว่าง bubble up เกลอเคลียร์ออกมานะครับ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในคลาสที่เป็นแบบ private มากกว่า เพราะหลายคนทำคลาสกลุ่มแล้วอ่ะเขาอาจจะไม่กล้าปล่อย เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าสนใจอยากจะลงทุนส่วนตัว one on one ของครูเนาะทัก วี ไอ พี มาที่หลังไมค์ได้นะครับ ลิงก์ของบ้านเขียวเนาะจะอยู่ข้างล่างลองเช็คดู หรือว่าจะลงทุนเริ่มต้นแบบคอร์สกลุ่มก่อนก็ได้นะครับเนาะถ้าใครอยากจะมาปลดล็อก เพราะว่าสิ่งนี้มันสำคัญมากกับการที่คุณจะ manifest เพราะคุณไม่ได้ manifest ในสิ่งที่คุณต้องการ ทุกคนน่าจะรู้ดีใช่ไหม คุณ manifest จากระดับเลเวลของการเยียวยาหรือแผลที่คุณมี คุณ manifest จาก ไอ ดี ที่คุณถือ ว่าคุณคือผู้ถูกกระทำหรือเป็นเหยื่อของโชคชะตาเนาะคุณเกลียดคนรวยก็เลยไม่รวยสักที พ่อแม่คุณปลูกฝังมาอะไร ต้องเขียนโปรแกรมใหม่และยอมรับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ manifest จากความมั่งคั่ง ผู้เยียวยาผู้ปล่อย flow และผู้ trust ผู้วางใจได้อย่างแท้จริง I believe you can do it ผมเชื่อว่าคุณมาเจอวิดีโอเนี้ยคุณพร้อมแล้ว หายใจเข้า และหายใจออกในงานวิจัยของ Stanford นะครับ University เนาะ Stanford University ก็พบว่าการหายใจช้า และมีจังหวะ อย่างเช่น ห้า ห้า วินาที ห้าจุดห้า วิ ประมาณ ห้า วินาทีละกัน หายใจเข้า ห้า วิ และหายใจออก ห้า วิ อันนี้มันช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดที่เป็นโหมด trust หรือเครียดน้อยลงนั่นเอง และโหมดที่วางใจที่เรียกว่า parasympathetic ได้ง่ายขึ้น และร่างกายมันก็จะค่อยๆเคลียร์กรึบกรอบร่างกายแล้วมันจะปล่อยอารมณ์เนาะสะบัดพลังงานเก่าและคราบเก่าได้ครับ อีกงานวิจัยหนึ่งของ Neuroscience Study ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะเขาตีพิมพ์ไว้เขารายงานว่าการฝึก Breathwork อย่างเข้มข้นคือการฝึกหายใจเข้าและออกแบบช้าๆ และก็เร่งจังหวะแบบเร็วเนาะตามที่เราหายใจกับเพลงเต้นระบำปาร์ตี้ใน พี แอล บี พวกนี้ครับมันกระตุ้นให้เกิด emotional behaviors หรือการร้องไห้ เพื่อเป็นกลไกทางธรรมชาติที่ร่างกายอ่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณถูกกรอกหูตั้งแต่วัยเด็กว่าทำไมสอบมาที่หนึ่งเหมือนกับเพื่อนป้าป้าข้างบ้านจะมาว่าคุณใช่ปะคุณก็เก็บแล้วคุณลืมกรี๊ดอ่ะคุณลืมร้องไห้คุณลืมโกรธคุณไปฝังความโกรธเพราะคุณโกรธไม่ได้เพราะคุณเป็นเด็กมากกว่าป้าข้างบ้านหรือเอาพ่อแม่ที่ฝังมาว่ายายย่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เขาทดสอบให้คุณได้มาเจอพลังงานเนี้ยแล้วคุณต้องเคลียร์คุณมาไกลมากแล้วคุณไปต่อได้อีกถ้าคุณเอาสิ่งที่คุณแบกไว้ออกมาให้ผมและเคลียร์ลงทุนข้างในด้วยกันและสิ่งนี้ครับเป็นการกลไกธรรมชาติที่ผมเรียกว่า energetic surgery ทุกเซลล์หรือ cellular ที่เขาเก็บความเครียดแฝงเพราะว่าร่างกายเราประกอบไปด้วยเท่าไหร่น้ำประกอบด้วยธาตุน้ำ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับว่าเรากินน้ำเยอะแค่ไหนด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนพูดด่าเราหรือว่า mainstream music ปลูกฝังโปรแกรมเก่า การดีโปรแกรมมันเนี่ยต้องใช้การลงทุนและเวลา ในทางโลก แต่ว่าท้ายสุดแล้วมันลงไปในปัจจุบันขณะคือ quantum now the present moment the way out is in down up and through ทางออกทางเดียวคือต้องเข้าไปข้างใน เคลียร์ข้างล่าง ซ้ายขวาซิกแซกและข้างบน piercing breath quantum jump breath ขึ้นมา ถ้าใครสนใจลงทุนลองสอบถาม ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ มาฝึกด้วยกัน จะยินจะเป็นเกียรติมากเลยที่จับมือพลังงานคุณไว้ ขอบคุณที่คุณมาทุกผ่านทุกสัมมนาผ่านทุกคอร์สผ่านทุก YouTube วิดีโอทุกอัลกอริทึมมาเพื่อเจอกันในวิดีโอนี้ และอีกหนึ่งงานวิจัยนะที่ผมจะจะแชร์คือ Scientific Reports ในปี สองพันสิบเก้า เขาก็วิจัยว่าน้ำตาเนี่ยครับมันมีคุณสมบัติพิเศษในการลดระดับคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนความเครียด และช่วยให้การฟื้นฟูร่างกายทางอารมณ์ได้เร็วขึ้นเนาะ มนุษย์เป็นสัตว์ว่าว่าได้น่าจะเป็นสัตว์ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะในประสบการณ์ตรงผมอะผมคิดว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเภทเดียว ที่เวลาที่เราทะเลาะกับใครหรือว่าเรามีอะไรที่มันไม่เห็นตรงกับคนอื่นเราจะกลืนน้ำลายกลืนความโกรธกลืนอารมณ์ แต่สัตว์อื่นเห็นไหมห่านตีกันเป็ดตีกันนะ ตีกันแมวตีกันเขาจะสะบัดสะบัดหมาตีกันเขาจะสะบัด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 พลังงานเขาเรียกว่า trembling หรือ shaking it out เนาะแล้วก็หายใจ แล้วหายใจออกแล้วเขาจะสะบัดความเครียดเนาะสะบัดพลังงานที่เขาไม่ต้องการอีกแล้วอ่ะ อันนั้นคือ divine intelligence ที่มนุษย์ ที่มีไขสันหลังสัตว์ประเสริฐไขสันหลังตั้งตรงอ่ะมนุษย์ลืมไปว่าตัวเองก็ทำได้ เพราะฉะนั้นใน Breathwork มันจะมีการ movement การสะบัดการเขย่าเนาะแล้วการเคลียร์พลังงานแบบนั้นด้วย เพราะฉะนั้นให้เราหายใจเข้า ค้างไว้เช็ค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 ถ้าโกรธใครมาเขย่าเขย่าเขย่าเนาะยืนบนเครื่องสั่น ลดหน้าท้องได้เร็วด้วยการฝึกเคลียร์ emotional density หรือน้ำหนักทางพลังงาน ปลดล็อกออกไป แล้วอยากให้ทุกคนรู้ว่าน้ำตาของคุณ ไม่ใช่เป็นสัญญาณของความอ่อนแอ น้ำตาของคุณเป็นเครื่องมือการเยียวยาของพระผู้สร้างผ่าน intelligence ของร่างกายคุณ ร่างกายทุกเซลล์ของคุณ ฟังคุณอยู่ทุกความคิด คำพูดความรู้สึก สื่อสารกับเขารักเขาโอบกอดเขาบ่อยๆและเขย่าเขาบ่อยๆนะครับ I love you เส้นทางการเยียวยาก็คือการเอาอารมณ์เนาะยอมรับว่าอารมณ์ที่เราเก็บกดไว้เนี่ยให้เรายอมรับว่าแต่ก่อนแน่นอนแหละว่าสังคมบอกว่าอย่าร้องไห้โดยเฉพาะเด็กผู้ชายที่โตมาใช่ไหมถ้าใครเป็นผู้ชายมาเจอวิดีโอนี้เหมือนผมจะรู้ดีว่า ลูกชายคนโตอย่ามาร้องไห้เห็นต้องต้องเข้มแข็งเข้าไว้เนาะเหมือนกับ stop crying ชี้หน้าโดนชี้หน้าด่า ตั้งแต่เด็ก แล้วผู้ใหญ่เขาไม่ตั้งใจหรอกพ่อแม่เราลุงป้าข้างบ้าน แต่เขา ส่งต่อกันมา แต่เราจะเป็นรุ่นสุดท้าย ผมเชื่อว่าเราที่ไปเจอวิดีโอเนี้ยจะเป็นรุ่นสุดท้าย พิมพ์คำว่า it ends with me พิมพ์คำว่ามันจบแล้วที่รุ่นเราให้คุณหน่อยข้างล่างในคอมเมนต์นะ หายใจเข้า และหายใจผ่านคอบ่าไหล่และพิมพ์คำว่าจบแล้วที่รุ่นเรา สัญญากูว่าจะเอาสิ่งนี้ไปต่อยอด ว้าวขนลุกทั่วตัวเลยขอบคุณมากครับ ที่อนุญาตรู้สึกไปด้วยกัน เคลียร์ shake it off เขย่าเขย่าร้องไห้ได้ร้อง ขอบคุณที่คุณรู้สึกปิติซาบซึ้งในพระคุณพลังงานบวกนี้ แล้วเราสามารถที่ตระหนักรู้ถึงผ่านลมหายใจ ในการที่เรารู้ เนาะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ในร่างกายเนื้อเรา ใน fascia เส้นประสาทเรา fascia คือเนื้อเยื่อที่ปกคลุมกล้ามเนื้อเนาะระบบ fascia มันอะไรเป็นอะไรที่สำคัญมากใน PLB เหมือนกันนะครับที่คุณเน้นการเขย่าการยืดเส้น เพราะว่าการที่เรารู้ว่าเรามีอะไรที่แฝงอยู่ เราจะรู้ว่ามันต้องปลดล็อก และให้บอกตัวเองเสมอในการฝึก PLB กับครู ไม่ว่าจะเป็น PLB แบบ immersion แบบสั้นๆ หรือ PLB สามเก้าเก้า สั้นๆ ทุกเช้าเย็น ให้บอกตัวเองว่าคุณปลอดภัย I am safe. I am. I am. You are. I am. You are because I am. I am because you are. ผมจะเป็นผมไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ ขอบคุณที่คุณมีพลังงานบวกและดึงดูดมาเจอกัน คุณมาไกลมาก แล้วคุณจะไม่หยุดแค่นี้ ผมเชื่อในตัวคุณ เนาะ แล้วการปลดล็อกหลังจากนั้นคือการตระหนักรู้ผ่านลมหายใจแล้วคือการเคลียร์น้ำตาเริ่มไหลแล้วไม่ต้องกักนะครับ เวลาที่เรามาเข้ากระบวนการด้วยกันแล้วมันจะลงไปที่จิตใต้สำนึกขึ้นไปที่จิตเหนือสำนึกเลย subconscious to superconscious กับ PLB piercing breath ขึ้นมา และนั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยนที่ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณเราได้เกิดใหม่ ได้เคลียร์พลังงานและเยียวยาตัวเอง เนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความสงบใหม่พอเวลาเราเคลียร์แล้วเรา grounding แล้วจาก high climax ใน PLB แล้วเราจะค่อยๆลงเขากลับล่าง และหลังจากคลาสจะมีการ grounding แผ่ความซาบซ่านทุกเซลล์ The tree of life เส้นลมปราณเหมือนกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ข้างในไขสันหลัง เส้นประสาทที่ปลายนิ้วจะชา แผ่ความรักให้กลายเป็นร่างทองและคุณจะหลับลึกขึ้น จาก panic attack คุณจะถูกรักเป็น love attack ผมขอประกาศความจริงว่าคุณ จะไปแตะตรงนั้นได้ เมื่อคุณมาเจอผมเจอวิดีโอนี้ และสันติภาพง่ายๆ ความสุขง่ายๆที่เงินซื้อไม่ได้ก็จะเป็น new normal ของคุณ หายใจเข้า ภูมิใจมากครับ มันเกิดขึ้นแล้ว it is finished it is done we have won เราชนะแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องราวของนักเรียนที่ครูรักมากท่านหนึ่งเนาะเป็นลงทุนกับ วี ไอ พี ของครูเนาะเขาก็ผ่านหลายอย่างมาเพื่อมาเจอครูเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกครูว่า ครูหนูเขาพิมพ์บอกเนาะเคยเก็บความกลัวไว้จนไม่นอนมาหลายปี นอนไม่หลับหลายปี ทุกคืนกลัวว่าจะนอนไม่หลับอีก แต่หลังจากฝึก PLB ครั้งแรก หนูร้องไห้ออกมาเงียบๆโดยที่ไม่รู้ตัวว่ามันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่หนักอึ้ง ได้ถูกปลดปล่อยออกไป คืนนั้นคือคืนแรกที่หนูนอนหลับในรอบหลายปี และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ เนาะนักเรียนของท่านนี้เป็นคนที่มีความมั่งคั่งพลังงานเงินเยอะมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขา ระบบประสาทส่วนกลางเขาเสียสมดุลไปเนาะเพราะว่าบางคนที่เจอผมอ่ะอาจจะเป็นโค้ชเป็นดาราด้วยที่มาลงทุน private ด้วยกัน แล้วสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่ปลดล็อกและมีค่ามากกว่าเงินที่เขาลงทุนมาด้วยซ้ำเรื่องราวของนักเรียนท่านเนี่ยครับเป็นตัวอย่างที่แสดงเห็นว่าพลังงานการพลังงานของการหายใจอย่างมีสติเนาะแล้วก็ ไว้ใจ ครูรุผู้ hold space มันจะปล่อยทุกอย่างที่คุณเก็บกดไว้ตั้งแต่วัยเด็ก และการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นการ quantum jump ก้าวกระโดดมากๆแล้วมันไม่ใช่เยียวยาแค่ระดับจิตใจแต่มันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตทุกด้านและพลังงานเงินมันจะมาจากเงินที่เป็นบวกเงินที่เป็นเงินเวอร์ชันสามจุดสาม เงินที่ไม่ได้มาจากความขาดแคลน เงินที่มาจากการไว้วางใจและการดึงดูดไม่ต้องวิ่งไล่ เงินไม่ใช่เงินสีแดงแต่เป็นเงินสีเขียวใจฟูด้วยกัน และการนอนหลับที่เงินซื้อไม่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยา แล้วก่อนจบใน episode นี้ผมอยากทุกคนหายใจ สี่เจ็ดแปด ด้วยกันเนาะในเวอร์ชันของ PLB เวอร์ชันของ PLB คือครูจะให้เราขมิบอุ้งเชิงกรานคนที่มีประจำเดือนไม่ต้องขมิบอุ้งเชิงกรานนะครับตอนหายใจเข้า คนที่มีประจำเดือนไม่ต้องขมิบอุ้งเชิงกราน ตอนหายใจเข้า ขมิบยังไงครูคนที่ไม่มีประจำเดือนฟังนะนึกถึงเวลาที่เราฉี่แล้วเรามีคนเคาะประตูห้องน้ำเรากำลังฉี่แล้วเราอั้นฉี่ครึ่งทาง กล้ามเนื้อกั้นฉี่นั่นแหละคือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหรือ perineum ให้เราขมิบ ตอนหายใจเข้า แล้วนับหนึ่งถึงสี่ ค้างเจ็ด สี่ เจ็ด แปดเนาะไม่ใช่หวยงวดนี้นะ และหายใจ humming แปด ห้า ทำอย่างนี้สักสามรอบใครมีเวลาทำต่อก็ได้สักห้ารอบก่อนนอนก็ได้เนาะ แล้วคุณจะผ่อนคลายมากขึ้นลองด้วยกันเลยนะครับที่รัก นั่งหลังไม่ค่อมอกผายไหล่ผึ่งไขสันหลังเป็นธรรมชาติ หงายฝ่ามือขึ้นที่หน้าตักหรือจะคว่ำมือ grounding ลงที่หัวเข่า ไหล่ไกลหูยิ้มแย้มเล็กน้อยที่มุมปาก หายใจออกให้หมด หายใจเข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและหายใจ humming แปด เจ็ด หายใจเข้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค้างไว้ที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หายใจออก humming ครับ เหมือนกล่อม inner child กล่อมเด็กน้อย เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อีกหนึ่งรอบทำเอง หายใจเข้า และจากนี้ต่อไป อนุญาตให้ พระผู้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคน connect source มหาปัญญาได้หายใจผ่านคุณ ความมั่งคั่งหลั่งไหล การไว้ใจมหาเศรษฐี What would love do? ความรักของพระองค์จะทำงานผ่านคุณอย่างไร จะโอนเงินด้วยพลังงานบวก จะให้เงินสดให้ทิป จากความมั่งคั่ง จากการกลับบ้านเป็นลูกรักบ้านแสงสว่าง ได้อย่างไร และเงินสุขภาพอายุทองคำวรรณะ สุขังปิติพลังก็จะกลายเป็นผลข้างเคียงที่เงินซื้อไม่ได้ I love you all. Thank you for loving me. ขอบคุณที่วางใจพลังงานนี้ ขอบคุณที่ทุกคนคอมเมนต์ว่าจบแล้วที่รุ่นเรา I love your sadness. ผมรักความกลัวของคุณ I love your hidden pain. ผมรักความตึงจงหายไป เคลียร์ บางคนจะรู้สึกร้อนที่ก้นกบไขสันหลังลำไส้เคลียร์ ผมรักความกลัว ความน้อยใจแฝง หยิบออก ขยาย เคลียร์ออก ผมรักการที่คุณห่มผ้าห่ม เปิดผ้าห่ม ให้พระผู้สร้าง พ่อพระบิดา แม่ธรณีได้โอบกอด เปิดผ้าห่มออกมาได้แล้ว เปิดแผล ให้แสงสว่างชอนชัยและบำบัด I love you ขอบคุณที่คุณรู้สึกวางใจพลังงานนี้ และคุณรู้สึกปลอดภัย เพราะน้ำตาที่เกิดขึ้น เป็นสัญญาณดีมาก ไม่ใช่สัญญาณความ อ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของความกล้าหาญ การลอกคราบ การเปลี่ยนผ่าน การโอบกอดอดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ไทม์ไลน์ที่ดีที่สุด chapter ใหม่ของคุณ ปล่อยพลังงานเก่า trauma ความเครียด เรอได้เรอนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนได้เริ่มต้นใหม่กับพลังงานนี้ จับมือพลังงานนี้ไว้ ไปต่อยอดนะคร สัญญาครูคนนี้รู้สึกดีขึ้นคอมเมนต์ประสบการณ์ตรงได้เลยนะ ขอบคุณมากที่คุณได้ดึงดูดว่ามาเจอกัน ขอบคุณที่คุณรู้ว่าคุณกล้าที่จะรู้สึก feel to heal ขอให้พลังงานบวกเนี้ยทำให้คุณนอนหลับลึกขึ้น ไม่มีความวิตกกังวลมากขึ้น ให้ได้ชาร์จแบตพลังงาน power bank เบาใจใจฟูมากขึ้น และจัดการกับอารมณ์ catch and release ด้วย PLB เทคนิคได้ดีขึ้น ใครสนใจที่จะจับมือพลังงานนี้ไว้นะครับ แอดเพื่อนผมเข้ามาลิงก์ข้างล่างบ้านเขียวก็ได้เนาะ แล้วก็รับ พี ดี เอฟ ฟรีเนาะ เอาไปต่อยอดได้นะครับ at Kru Bank dot co นะ แอดเพื่อนเข้ามานะครับ ลองดูรายละเอียดข้างล่างได้ แล้วถ้าใครสนใจ Fast Pass ยกระดับความเคลียร์พลังงานได้เร็วขึ้น และไม่อยากจะแชร์กับกลุ่มลงทุน วี ไอ พี one on one private กับผมผ่าน Zoom ได้นะครับ หรือกับมาเจอตัวแบบ private retreat ก็ได้สอบถามมาหลังไมค์ได้ ถ้าใครรู้สึกว่าพลังงานเงินไม่ใช่ปัญหา แต่ขอให้พลังงานความเครียดสะสมของนักธุรกิจ ซี อี โอ ต่างๆ หรือบางคนที่เป็นดารามาเจอ ขออวยพรให้ทุกคนได้รับพลังงานนี้ ทุกอย่างวินวินทุกฝ่าย I love you all ขอบคุณที่สับตะไคร้ ขอบคุณที่คอมเมนต์ ขอบคุณที่เห็นมูลค่าพลังงานนี้ เราไปต่อยอด I love you หายใจเข้า รักครับ